น้องกะปิปลาร้าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างเถื่อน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 มากๆนะในเวอร์ชั่นปกติว่าเถื่อนแล้วแต่ว่าในเวอร์ชั่นนี้แม่งโคตรจะเถื่อนทั้งสเตนกะปิปลาร้าน้องสามารถเรืองแสงได้เพราะว่าน้องนั้นสามารถตีได้ทุก target ด้วยความสามารถที่เถื่อนขนาดนี้น้องก็เลยโหดสัตว์ animal จะมี skill slow knockback skill กายาเหล็กไม่ว่าจะโดน damage เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ critical ก็โดนไปแบบเบาๆและก็ตี wave ตี area สำหรับกะปิปลาร้าจะมีราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะและก็เป็นตัวที่ cooldown เร็วมากที่สำคัญเลยก็คือโดน damage แค่หนึ่งนะจังหวะนี้กะปิปลาร้าตี wave ไปหรือเปล่าน่าจะตี wave ไปนะอย่างเถื่อนนะแต่ว่าไม่ได้ตี wave หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และศัตรูนั้นก็โดน slow แต่ว่า ไอปีศาจหัวสีดำตัวนี้เนี่ยมันก็ knockback กะปิปลาร้าฝั่งผมนะแต่บอกเลยโดน damage แค่หนึ่งไม่เจ็บไม่คันและที่สำคัญไม่รู้ด้วยว่าน้องกะปิปลาร้ามีเลือดเท่าไหร่
แกนี่รู้อะไรบ้างวะ
แล้วกูจะไปรู้ได้ยังไงเอ้ากูจะหาข้อมูลจากไหนขนาดเกมเวอร์ชั่นปกติเนี่ยตัวละครใหม่ๆนี่คือผมยังหาข้อมูลไม่ได้เลยไม่ต้องมาพูดถึงเกมในเวอร์ชั่นนี้จังหวะนี้น้องกะปิปลาร้ายังไม่ตายสักตัวหนึ่งนะยังเถื่อนงับไปรัวๆเหมือนว่า damage อาจจะไม่เยอะหรือไม่ก็ไอปีศาจหน้ากากสีดำตัวนี้เนี่ยมันเลือดเยอะจัดนะโอ้แล้วตีบ้านไม่ถึงด้วย freeze ไปหนึ่งทีนะบ้าบอทำไมศัตรูไม่โดน freeze มันเกิดอะไรขึ้นโอเคน้องกะปิปลาร้าตี wave ไปละเรียบร้อยนะด้วย skill กายาเหล็กบอกเลยว่ามีน้องตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยน่าจะถล่มทั้งจักรวาลได้เซราฟิมกะปิปลาร้าสำหรับน้องตัวนี้นั้นจะเป็นน้องกะปิปลาร้าที่จะมาล้างโลกใบนี้ไอ้พวกชั่วช้าทั้งหลายน่ะตายห่านไปซะเถอะเพราะว่าน้องกะปิปลาร้าตัวนี้จะมี target คือทั้งหมดแน่นอนว่าทุกสรรพสิ่งที่อยู่ต่อหน้าน้องจะต้องโดนล้างบางล้างบาปไปแม้แต่มนุษย์ก็ไม่รอดและน้องนั้นก็จะตีลด damage ตี critical ตี area เอออย่างนี้น้องกะปิปลาร้าทั้งสเตนจะเถื่อนกว่าหรือเปล่าเพราะว่ามี skill กายาเหล็กนะแล้วดูสิน้องกะปิปลาร้าบินมาแบบน่ารักมาก น้องแอบมีพุงด้วยแล้วเรียบร้อยนะโอ้โหน้องกะปิปลาร้าสามารถเอาชนะปีศาจไปได้อย่างไวเฮ้ยตีประมาณทีสองทีป้อมแตกอะ่ะแสดงว่าตอนนี้ damage เยอะจริงน้องกะปิปลาร้าที่เหลือเพียงใบหน้างับไปหนึ่งทีเหมือนว่าพิษจะติดเอ๊ะหรือว่าเป็นพิษจากหมาเออเป็นพิษจากหมาเว้ยสำหรับน้องกะปิปลาร้าที่เหลือเพียงแค่หน้าเนี่ยจะมีราคา หนึ่งพั พันเก้าร้อยห้าสิบ มีเป้าหมายคือทั้งหมดจะตี knockback ตีเจาะ barrier เจาะโล่ไม่โดนลด damage ไม่โดน freeze ไม่โดน wave ตี area นะน้องตัวนี้เป็นตัวละครที่หน้าใหญ่เหลือเกินเงินไม่มีแต่อยากจะเลี้ยงเขาเดี๋ยวเราออกเงินให้เองบ้าบอเหลือเกินหน้าใหญ่ขนาดนี้ไปนอนใต้สะพานลอยไป อ่าเนื่องจากว่าผมหาน้องกะปิปลาร้าเจอแค่สามตัวเท่านั้นดังนั้นผมจะขอใส่แมวตัวอื่นมารีวิวเพิ่มแล้วกันนะสำหรับตัวนี้จะคือน้อง Lush Cat สำหรับน้องตัวนี้จะมี target คือทั้งหมด แล้วก็จะพุ่งเพื่อโจมตีศัตรูเว้ยจะตี slow ตี knockback ตี critical ไม่โดน freeze ไม่โดน knockback ตี area โอเคสำหรับน้องตัวนี้นั้นก็ราคา สามร้อยสามสิบเจ็ด จะไหวไหมเมื่อเจอเข้ากับไซโคนเอเลี่ยนปั่นยิกยิกนะ freeze ไปหนึ่งทีเอ้า skill freeze ก็ติดนี่ทำไมบางทีแบบพอไปยิงบอสแล้วแบบ skill ไม่ติดสงสัยว่าบอสพวกนั้นเนี่ยมันจะมี skill กัน freeze เว้ยน้องแมวตัวนี้ทำไมเอาชนะไม่ได้ขนาดปล่อยน้องแมวตัวนี้ไปตั้งแบบสามร้อยตัวอัพเป๋าตุงไปหนึ่งเอ้าเอ้าเอาอัพเป่าตุงเลเวลสี่ปุ๊บอือ อัพเป่าตุงได้แค่เลเวลสามเท่านั้นตัวต่อมาก็คือแม่หมออุงอุงนะสำหรับตัวนี้จะมี target คือทั้งหมดจะตี freeze ศัตรูตี wave ตี surge ตี area บ้านะโคตรเถื่อนโอ้โหดูดิ surge ติด wave ติดยังเถื่อนนะแต่ว่าปีศาจยึกยักษ์เนี่ยมีเลือดเยอะเว้ยหรือไม่อุงอุงก็เลือดน้อย freeze ไปหนึ่งทีประมาณนี้นะเป็นยังไงอะด้วยพลังแห่งอุงอุงนะแม่หมออุงอุงจะทำนายโชคชะตาของแกเองโอเคดูเลือดป้อมนะเออเหมือนว่าจะลดไม่เยอะนะแต่ว่ามันลดเร็ว damage จริงๆอุงอุงอาจจะไม่เยอะหมายถึง damage ต่อครั้งนะ ตัวต่อมา Magician Cat สำหรับตัวนี้จะมี target คือทั้งหมดตีลด damage ตี freeze ตี knockback ตัวนี้จะไม่โดน surge ตี area และก็ตีไก่ดูสิ ตัวน้องนั้นจะปาอะไรมาก็ไม่รู้เป็นเข็มหรือเปล่าไม่เข็มก็ไม้มายากลนี่แหละจะปล่อยมาสามอันนะซึ่งศัตรูนั้นจะโดน knockback แล้วก็โดน freeze โดน damage ไปรัวๆนะสมแล้วจริงๆเลยที่น้องเนี่ยเป็นนักมายากลชื่อดังกระฉ่อนโลกตัวน้องนั้นจะต้องเฉิดฉายและทำให้ปีศาจยึกยักษ์ตาย ถึงแม้ว่าจะจ่าย damage ให้กับแรดเพียงแค่หนึ่งแต่บอกเลยแรดนั้นจะโดน freeze โดน knockback โดนลด damage ทำให้น้อง Magician เนี่ยสามารถตีป้อมได้รัวๆจะได้ตีไหมได้ตีแหละจังหวะนี้น้องก็โดนลด damage เช่นกันนะลด damage ไปลด damage มาไม่โกงนะมันปั่นแล้วลด damage เว้ยน้องจะราคาสองร้อยหกสิบสอง โอเค warp ศัตรูไปอย่างนั้นกำลังดีนะและในจังหวะนี้นั้นปล่อย Magician Cat มารัวๆและชนะไปตัวต่อมาผีสำหรับผีตัวนี้นั้นจะมีร่างเนื้อนะเพราะว่าโดนโลมาใหญ่บิ๊กเบิ้มนะโจมตีได้โลมาแม่งก็ตัวใหญ่เหลือเกิน สำหรับผีตัวนี้จะมี target คือทั้งหมดตีลด damage ตี knockback ตี mini wave แล้วก็ตี area แต่ว่า mini wave จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ หรือว่าตีไม่โดนก็ไม่รู้ โอเค แล้วในตอนนี้นั้นก็เหมือนว่าจะแพ้ลมมานะเนี่ยไม่ไหวแล้วส่งกะปิปลาร้าเทวดามาส่งกะปิปลาร้าไป โอเค พอได้ฝูงกะปิปลาร้านะ สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนตอนนี้เหมือนว่าจะเริ่มชนะแล้ว ตอนนี้ก็ถึงหน้าบ้านศัตรูเป็นที่เรียบร้อย ใช่ใช่ใช่กะปิปลาร้าเถื่อนจริงๆ เป็นแมวเสา เสาอันเนี้ยเออ เสาก่อสร้างใครเรียกอันนี้ถูกบอกผมด้วยนะ Construction Cat สำหรับตัวนี้จะมี Target คือทั้งหมด และก็จะตีเป้าหมายแบบ Insane Damage โคตรจะบ้านะ และเจอจระเข้ตัวโคตรจะเล็กไป Construction Cat มารัวๆ เหมือนว่าจะตีไม่โดนจระเข้ดังนั้นส่งอุงอุงไป Construction Cat เนี่ยจะไม่โดน knockback ไม่โดน wave ตี area และก็ตีไกลแน่นอนแหละตีไกลมาก ว่าแต่มันเป็นแมวยังไง มันคือแมวอะไรนะ เสาเข็มปะหรือว่าเรียกว่าเคน เออไม่รู้อะ เอาแหละจังหวะนี้นะ เจอเข้ากับปีศาจอากุที่แสนจะขี้เกียจนะ แต่ว่าแม่หมอฝั่งผมนั้นตี wave ตี surge ด้วย แล้วผมนั้นก็ยิง slow ไปหนึ่งที ปล่อย Construction Cat มารัวๆ โอเค Insane Damage อย่างเถื่อนอย่างตึง และดูบ้านฝั่งศัตรู Insane Damage นะเว้ย ตี ตี ตีหรือยัง ตีแล้ว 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 ตีแล้วใช่ไหม ตีแล้วเหรอ ปับ เออ Supercharge White Ball โห เดี๋ยว เถื่อนมาก ดูดิ ดูมันพุ่งดิ แล้วโจมตีแม่งอย่างเร็ว Supercharge White Ball เนี่ยจะมี target คือทั้งหมดไม่โดนลด damage ไม่โดน freeze ไม่โดน slow ไม่โดน knockback ไม่โดน wave ไม่โดน surge ไม่โดน warp ไม่โดนสาบ ไม่โดนพิษ ตี area ไปแล้ว White Ball ปับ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 เจอตัวบ้าอะไรอยู่ด้านหลังวะ ไม่รู้ บันบันมันบังอ่ะเรียบร้อยชนะอย่างไวสำหรับตัวต่อมาเลยก็คือ Supercharge Red Ball นะ อ๋อ ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังคือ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 อันนี้ไงแมวฝั่งผมอะตัวด้านหลังนี่คือแมวระดับ legend เว้ยแต่ว่าในด่านนี้น้องนั้นจะอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เป็นตัว relic ส่วน Red Ball นั้นจะตี freeze ทุก target และก็จะมี skill ไม่โดนต่างๆ นานามากมายนะ โอเค ปล่อย Red Ball ไปรัวๆนะ โอ้ย ยังเถื่อนนะ Red Ball น่ะ คือแบบมันตี freeze อะทำให้ศัตรูทำอะไรไม่ได้เลย แล้วประเด็นคือน้องอะพุ่งไปเร็วๆมากๆ แล้วก็ตีแบบถี่ยิบเลย ผมว่าชนะบาฮามุดได้ เอาจริงๆ Red Ball ปะทะเข้ากับบาฮามุดสายลุงนะ โอเค เนื่องจากว่าตัวน้องนั้นมี skill ต้านทาน ซี ซี เยอะมากนะทำให้ตัวน้องนั้นไม่โดนบาฮามุด ซี ซี ใส่แล้วเรียบร้อยนะ ตัวกีกี้ที่แม่งโคตรเถื่อน
Oh yes, yes.
Red Ball จะ freeze ส่วน White Ball จะ knockback ผมว่า White Ball ก็ชนะบาฮามุดสายลุงได้ มาดูกัน โอเค จะเห็นว่าตัวน้องนั้นก็มี skill กันซีซีเยอะมากนะทำให้ตัวน้องนั้นไม่โดนบาฮามุดซีซีใส่อย่างเถื่อนนะจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยนะ สามารถเอาชนะบาฮามุดสายลุงไปได้ แมวนกกระเรียนจะไม่สามารถเอาชนะฝูงเป็ดได้ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า Red Ball กับ White Ball เนี่ยจะสามารถเอาชนะฝูงเป็ดได้หรือเปล่าละบ้านะบอนะลูกบอลฝั่งผมนั้นปล่อยไปรัวๆนะ แล้วมันแบบ damage เข้าป้อมไปแล้วอะด้วยความที่แบบฝูงเป็ดเนี่ยมันมาช้าไงอ้าวแล้วจังหวะนี้เหมือนว่าฝูงเป็ดจะเริ่มตีโต้ขึ้นมาแล้ว ไม่จริง Red Ball สู้เขา Red Ball กับ White Ball ตัวที่ไม่สามารถโดนซีซีได้ แต่ว่าไม่สามารถทะลุความชั่ว จากพลังการตีพ่อตีแม่ของแมวได้ บ้านะไอเราก็นึกว่า Red Ball กับ White Ball เนี่ยจะชนะแล้วเชียว ฝูงแมวเป็ดแม่งเถื่อนกว่า แล้วจะชนะไอ้ฝูงแมวเป็ดนี้ยังไงวะ ผมเริ่มแบบโดนสวนแล้วเนี่ย มันตีเซิร์กไง Red Ball White Ball ไม่โดนซีซีก็จริงแต่ว่าโดน damage ก็เจ็บอะฝูงแมวเป็ดเริ่มดันมาแล้ว ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แล้วผมจะโจมตีตัวด้านหลังยังไง บ้าอะ <laughs> โคตรโกงเลย